ลูกพี่มาชวนมาถ่ายคลิปไม่ใช่ลูกพี่เป็นลูกพี่นะเป็นลูกน้อง
ชวนมาช่วยงานซะหน่อย
ก็เมื่อกี้วรวิทย์แอบซุ่มนะครับ ก็วรวิทย์เนี่ยเอาปลากรอบมาด้วย
พ่อมาเราก็จะอุ่นใจนะครับพ่อจัดการให้ยงไม่มีพ่อมายงก็เลยร้องไห้เลย นี่ที่นอนมั่ว อยู่ในนี้เลย สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้นะครับผม แล้วก็อีกหลายคนเลยนะครับ1 2 3 4 5ทั้งหมด6คนนะครับรวมผมด้วย ในครั้งนี้ผมก็เดินทางมาก่อนนะครับเป็นชั่วโมงนะครับแต่ว่าก่อไฟยังไม่ติดสักทีนะครับจนเขาตามมาถึงนะครับก็ยังก่อไม่ติดเขาก็เลยเอาพวกเชื้อไฟอะไรมาให้ผม ช่วยกันก่อนะครับถึงจะติดนะครับ ก็ติดไฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่รู้กี่โมงนะครับเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน นี่เลย17:45แล้วนะครับ ก็ถือว่าใกล้มืดแล้วนะครับใกล้ๆ6 โมงนะครับเวลาเดี๋ยวทำกับข้าวอะไรเสร็จเนี่ยน่าจะมืดนะครับกินกันมืดๆแน่นอนนะครับในวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าทำเลที่ตั้งมีอะไรยังไงบ้างนะครับในวันนี้ ก็จะมีลำธารด้วยนะครับนี่เลยหลายแบบนี้เลย ก็กองไฟเมื่อกี้ก็ก่อติดค่อนข้างแรงแล้ว นี่เลยลำธารมีลำธารก็จะรู้สึกสดชื่น ก็เอาใครไม่รู้เอาพวกเครื่องดื่มมาแช่น้ำไว้นะครับมันจะได้เย็นๆมั่วนะครับมั่วไปตัดฟืนนะครับไปเอาฟืนจากข้างบน โยนลงมาแล้วก็เซ้งก็แบกมานะครับ กองไฟก็แรงสุดๆตอนนี้ วันนี้มาผมมั่วไอ้รัชวงศ์ พังนะครับแล้วก็เซ้งกระโยงนะครับมากัน6คนเลยทีเดียวสบายหายห่วง ตอนนี้ไอ้ก็กำลังจะหุงข้าวนะครับตอนนี้ โดยหม้อเดียวอาจจะไม่พอนะครับเดี๋ยวหุง2หม้อไปเลยนะครับจะได้พอกิน ก็ใช้น้ำธรรมชาตินี่แหละนะครับในการเซาข้าวหุงข้าว
โอ้ โห จงยุนไม่ดูข้างล่างนี้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปเอาจากข้างบนหน่อยนะครับคนจะได้ไม่เหยียบ
เราน่าจะอัดข้างบนนี้ดีกว่า
เป็นพวกป่ากล้วยที่เยอะสุดๆนะครับสูงด้วย สูงเกิน10 เมตรแน่นอนเนี่ยพวกต้นสูงๆ นี่เลย พังก็กำลังจะทำที่แขวนข้าวนะครับเพื่อที่จะหุงข้าว โดยไอ้ราชวงศ์ก็หุง1หม้อครับผมก็หุง1หม้อด้วยนะครับรวมแล้วเป็น2หม้อ เพื่อที่จะได้พอกินนะครับพอทำหม้อเดียวเนี่ยกิน6คนเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ พอแต่อาจจะไม่อิ่ม ซาวข้าวเสร็จนะครับก็เอาน้ำจากตรงนี้แหละ น้ำสะอาดแน่นอนว้าวมีใบไม้ แห้งใบหนึ่ง เข้าไปในนี้ นี่ สายวิ่งเลยทีเดียว ก็เอาไปต้มคู่กันเลย ยอด
ขนมปังเตะนะ
ทีเดียวสองหม้อ
อยากขยับบ่อย
ตอนนี้ยงก็ไม่รีรอนะครับรีบสร้างที่พักของตัวเองแล้วนะครับ คลิปนี้ตัวใครตัวมันนะครับโอ้โห
แต่นอนไม่ได้ก็ช่างมัน
พี่มีเปลแล้ว
ผมไม่เอาเปลมาแล้วผมสบายแล้วนะครับส่วนพังนี่ก็รอดแล้วนะครับได้ที่นอนแล้วอยู่นู่นเลย มัวกับไอ้ก็น่าจะเอาเปลมาเซ้งไม่ได้เอาเปลมาไม่รู้ว่าเซ้งจะนอนยังไง เซ้งจะนอนยังไงเซ้ง
อัดครับ
อ๋อนอนเปลพ่อโอ้โหแย
นี่เหลือพ่อแล้วเหรอ่
งเปลพ่อซะแล้วแล้ว พ่อจะนอนไหน
ก็ค่อยหาที่นอนเดี๋ยวยังไม่หาไม่ได้เดี๋ยวกินข้าวอะไรเสร็จก่อน
อ๋อ ค่อยหาทีหลังเนาะ
เดี๋ยวดูทำอะไรกินข้าวอะไรก่อน
แต่ระดับมั่วละหายห่วง
ใช่
ไม่นอนทั้งคืนยัง
ใช่
เคยมาแล้วเนาะ
ใช่เขาเรียกว่าร้อนอย่างนั้น
<laughs>
ต้นหนึ่งนะเด็กก็พี่
นั่งคุยคนเดียวทั้งคืน
นั่งเพลิน
ต่อ
ที่นอนยงก็เรียบร้อย
ต่อก็มัสาตั้งแต่ตอนรูเด
ไปหอ
ยืน
ไอก็กำลังจะมัดนุ่น
ยืนยง
เอา
ส่วนข้าวตอนนี้
ต้นไม้ต้นนั้นตรงนี้เนาะ
หม้อผมเนี่ยมันเป็นหม้อที่สุดยอดมาก เดือดก่อน
ใช่มันอยู่ใกล้ไฟเกิน
เหรอโอ้โห
อ ยู่ใกล้ไฟกว่าได้ความร้อนมากกว่า
แต่ว่าหม้อผมเนี่ยอย่างสุดยอดของจริงนะครับผมบอกเลย
ยอดทุกอย่าง
ยอมแล้วยอม
ยอมแพ้ครับยอมแพ้อย่างนี้ก็ยอมเลย
เรื่องจริงนะครับใครไม่เชื่อนะครับ
ถ้าไม่ยอมนี่วรวิทย์ก็ต้องพูดอยู่ดี ยอมแล้ว
<laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแต่ว่าหม้อผมเนี่ยสุดยอดนะครับบอกได้แค่นี้นะครับ เนี่ยเดือดแล้วนะครับอันนี้ยังไม่เดือดเลย แล้วก็มือจับของผมเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะครับถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันจะแบบร้อนสุดๆนะครับ ของผมเนี่ยเอาออกปุ๊บ5 วิเนี่ยไม่ร้อนแล้วนะครับเย็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันสุดยอดนะครับบอกได้แค่นี้ <laughs>
มดสายหาเจ้า
โดยผมเซ้งและยงนะครับก็ช่วยกันนะครับเอาหินนะครับมากั้นน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็เอาใบตองมากั้นอีกทีเพื่อที่จะสร้างฝายนะครับเพื่อที่จะได้กระโดดเล่นน้ำนะครับแต่ว่ามันใกล้มืดแล้วมองไม่ค่อยเห็น โดยฝายกั้นน้ำพวกผมตอนนี้ก็ น้ำก็สูงขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเอาใบตองเพิ่มเพราะว่ามัน มุดรูตรงนี้เดี๋ยวต้องเอามาปิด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 ค่อยๆปิดนะครับเนี่ยมันก็ลึกระดับหนึ่งละนี่เลย ว้าวพังละนี่ โอเคเดี๋ยวไปดูข้าวดูกับข้าวก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ
ไปหมดแล้ว
เสียงระยงก็มาดูผลงานนะครับ
ไปหมดแล้วสุดใส
ข้าวนะครับ เต็มเต็มหนึ่งหม้อ ตอนนี้อีกหม้อหนึ่ง รวมแล้วก็2หม้อเต็มเต็ม ก็ตอนนี้ไอซ์ก็กำลัง ต้มไอหมู ค่อนข้างจะร้อนนะครับนี่เลย เดือดอย่างแรง ส่วนมั่วก็กำลังอันนี้
ย่างแหนม
ห่อหมกแหนมใช่ไหมมั่ว
ย่างแหนม
ย่างแหนม
ที่จริงอะมันกินสดๆได้แต่ว่าทำให้อุ่นดีกว่าเพื่อทุกคนจะได้กินจะได้อุ่นใจด้วย
อ๋อจะได้สุกเนาะ
นี่เลยมันจะโผล่ทางฝั่งนี้
โอ้นี่ไง โอ้เห็นอยู่นี่ไง เอาห่อแล้วก็หนีบแล้วก็ ย่างเลย
นี่เลยสักครู่ก็น่าจะได้
สุดพังก็สร้างที่พักยังไม่เสร็จสักทีนะครับ
ตั้งแต่มายังไม่
<laughs> มาสร้างก่อนใครเลยตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยไปดูสักหน่อยว่าสร้างอะไรยังไง มีเขาโครงเพิ่มมากขึ้น ทำอะไรพังข้างบนนั้น
หลังคา
อ๋อทำหลังคาด้วยเนาะ
กันน้ำค้าง
อ๋อโอ้ในนี้ไม่ต้องกลัวน้ำค้างหรอก
กันไว้ดีกว่า
มัน <laughs> แต่ว่าโอ้โหเอาพวกกิ่งไม้นะครับเอามา ทำเสาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาใช้อะไรทำใบตองเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวก็จะเอาใบตองมามุงหลังคานะครับ กันน้ำค้างนั่นเอง แต่ผมว่ามันไม่ค่อยลงหรอกครับน้ำค้างในที่ทึบๆแบบนี้
กันไว้สักหน่อยนึง
กันไว้ดีกว่า ต้มหมู
มาพัฒนาผ่าน
แหนม ปลาทรงเครื่อง
เมื่อกี้ยีชิมนี่นะ
ชิมแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเลย
โอเคก็โอเคตามนั้น
สุดยอดเลย
มา นี่ ครบหรือเปล่าสุดยอดเลยครบนะ
ครบ
ช้อนเราอยู่ไหนอ่ะ
ช้อนหมด
<laughs>
ใช้นี่อะไรเดี๋ยววะ
เอาเลยอันนั้นแหละ
นี่แหละ ก็เมื่อกี้วรวิทย์แอบซุ่มนะครับก็วรวิทย์เนี่ยเอาปลากรอบมาด้วยก็ FC ส่งมาให้ผมถุงนึงแล้วก็วรวิทย์ถุงนึงนะครับซึ่งถุงของผมเนี่ยหมดตั้งนานแล้วยังไม่ได้เข้าป่านี่หมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะครับเขาส่งมาให้กินที่บ้านแต่ว่า
มาเรียกมากินในป่า
โอ้โห วรวิทย์เนี่ยใช้แบบถูกอะไรนะถูกที่เขาส่งมาครับส่วนผมเนี่ย
ถูกวัตถุประสงค์
แฟนกับลูกผมเนี่ยกินหมดละ
มาก
อร่อยมาก
จริงวรวิทย์มีน้ำใจ เราไอซ์มาค่อยแบ่งด้วย
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนที่ส่งมาให้เป็นอาหาร
มาอีกถุงนึงอ่ะเอาไปกินรอบที่ไปนอนบ้านจง ถุงนี้ก็มากินรอบนี้
ไอถุงนั้นปลาใหญ่ถุงนี้ปลาเล็ก
ใช่ชอบกินถุงนั้นมากกว่า แต่ถุงนี้ก็กินได้อยู่อร่อยอยู่
อร่อยอยู่
หยิบไปคนละอัน เขาพอดี
ไหนมีพริกสดเป็นเม็ดๆเลย
เดี๋ยวเสียสละอันเล็กก็ได้ อันไหนเล็กสุด
นี่ก็กินเลยชอบอย่างนี้จัดไป
หยิบแบบเท่าของตัวเองอะ
<laughs>
อย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวเรียกอันใหญ่อ่ะ
งั้นเอาคืนเลยใช่ไหม
อุตส่าห์เสียสละนะเนี่ยนะ
หยิบให้เหมือนของตัวเองอะ
<laughs>
ว่ากันไปนะครับ
ต่อให้ได้ไหมเดี๋ยวต่อให้
<laughs> โอ้ ร้อนมาก
我有让呵，我上次来上去过来，那国还没上来干嘛？
ต้องตูหนาซื้อที่ละ
啊，没找自己就做些好呀。
มั่วอะไรกัน
这包哈，摸哈，这个节目哈。
มั่ว
มาเข้าสู่
那么做还是啊，那个
อ๋อ 对对做吗？
绕嘛，寻找不多样啊。
对做吗？你说弄个啥呀？ไปนู่นมูซ่า
làm cái chủ đề mà tới nhà hóa thì làm giờ chúng tới nhau là yêu gì ha ô sao mà chứ ha.
หลังกินข้าวเสร็จก็นั่งโม้กันตั้งนานนะครับ เซ็งและยงก็ไปหากุ้งมา หาได้แค่นิดเดียว ยงจะนอนแล้วแต่ว่าที่มันเอียงเมื่อกี้นั่งกินข้าว ก็เลยต้องปรับที่นอนใหม่
ไม่อยู่
ให้มันราบๆจะได้ดีนอน
Là hút lớn là đến đến cho có thì nó có thể là
แต่ว่ามั่วยังไม่มีที่นอนเลยนะครับไม่รู้คืนนี้จะนอนยังไง
ทางกองไฟนี่แหละ
นี่แหละมั่ว
บริเวณแถวนี้แหละ
โอ้โห
มั่วว่าแต่ไปตองปูก็นอนได้แล้ว
ไม่ตอนปูแค่นั้นแหละ ไล่เหรอ ภาษาเอาไปไหนเอาไปชั้นเพิ่มไปไหน นะ ต้นบอลลู
ส่วนที่นอนผมก็อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็มัดเปลเรียบร้อยนี่ มีหลังคาด้วยอย่างสบาย ตรงนี้เลย พวกผม4คนนอนเปลส่วนไอ้มั่วและไอ้ยงนะครับ นอนพื้นข้างกองไฟ
นอนพื้น
ยงเนี่ยยังนอนบนท่อนกล้วยแต่มั่วเนี่ยมั่วบอกจะนอนตรงนี้นะครับ
เอาไปตองปูเลยมั่ว
เดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยว ที่ไอ้เช้งเนี่ย อันนี้
นี่ถ้าเรามีพ่อมาเราก็จะอุ่นใจนะครับพ่อจัดการให้ แต่โชคร้ายยงไม่มีพ่อมายงก็เลยร้องไห้เลย
ก็พยายามช่วยมันอยู่เนี่ยเราอยู่ให้มันนอนดีๆเหมือนกัน
ก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ที่จริงไม่มีอะไรหรอกนะครับ
ชอบเห็นปู
ตอนนี้บางคนก็นอนไปแล้วนะครับบางคนก็นอนคุยกันโม้กันนะครับส่วนมั่วก็ยังทำที่นอนยังไม่ได้ ส่วนผมก็จะ โอ้โหอาบน้ำสักหน่อยนะครับ ไอ้ ทุกคนเนี่ยไม่อาบเลยมีผมคนเดียวที่อาบน้ำนะครับ
ก็ตอน
เพราะว่าผมเนี่ยสุดยอดกว่าใคร
นี้ก็
โม้อย่างเดียวนะครับ
น้ำด้วย
น้ำค่อนข้างเย็นนะครับน้ำในป่า
ตอนนี้นะครับหลังจากที่ทุกผมเนี่ย
โอ้โห
ทำที่นอนต่างคนต่างนอนนะครับพอวรวิทย์อยู่ก็
นี่ถ้าหน้าร้อนนี่ผมนอนในนี้ทั้งคืนแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง
ไปอาบน้ำเลยนะครับนี่
แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าร้อนนะครับมัน
ก็ เข้าไปในโพรงของไผ่ที่เมื่อกี้เขาสามคน
กำลังจะเข้าหน้าหนาว มันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
สร้างไว้นะครับ
โอ้โหฝายกั้นน้ำพวกผม
จะมีวรวิทย์คนเดียวที่อาบน้ำผมทั้งหมด5คนเนี่ยไม่อาบน้ำเลย
โอ้โหเย็นสุดยอดโอ้
วรวิทย์บอกว่าเย็นมาก
พระเจ้าโอ้
เพราะว่าไผ่เนี่ยท่านเล่นนานๆมันจะขุ่นนะครับต้องเล่นบ่อยๆ
เดียว
ส่วนเซ้งกับดงก็มี มันมีขึ้นให้
ทำร่างกายให้เย็นๆนะครับมันจะได้แบบนอนหลับอย่างสบาย
ผมก็นอนตรงนี้ผมก็นอนตรงนี้เลย
นวดแข้งนวดขาซะหน่อย
แล้วพวกผมอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวช่วยผมไปก่อนนะครับที่
แต่สิ่งที่กลัวอย่างเดียวคือกลัวปูมันหนีบไข่นะครับ
ผมเคยนอนกัน
เดี๋ยวจะเจ็บนะครับ
แล้วผมก็นอน
สุดยอดเลย
ใครที่จะนอนนั่งรอ ตอนนี้ผมกำลัง อาบน้ำอาบตัวอยู่
สุดยอดโอ้
เย็นสบายไหม
โหเย็นสบาย
เหรอ
แต่ว่ากลัวปูอย่างเดียว มันหนีบไข่นี่ร้องแน่
ปูดิบไข่
แต่เราสาวคนไหนไล่เหรอจ้ามาจู ล่าเหนียว
โอ้
เล่าอยู่ แต่ตอนนี้
ก็ทำให้ร่างกายไม่เหนียวก็พอละนะครับ ส่วนมากถ้านอนป่าในห้วยที่มีน้ำเนี่ย
ได้
ผมก็จะอาบน้ำเกือบทุกครั้งนะครับเพราะว่า มันแบบร่างกายจะเหนียวๆนะครับเวลาเราทำอะไรพวกนี้เหงื่อแตกอย่างนี้นะครับ แต่พวกผมเนี่ยกั้นได้มันน้ำมันไม่สูงนะครับเพราะว่าน้ำมันเบา ก็มีพวกช่องน้ำก็ระบายออกหมดถ้าน้ำแรงๆเนี่ยมันจะเต็มแล้วนะครับ โอ้ยอด ทุกคนก็ได้ที่นอนกันหมดละเหลือมั่วยังไม่ได้
ตัดไปตรงก่อน
มั่วจะใช้ใบตองเป็นรองอยู่ใน ระหว่าง
ปืนเลย
ท่อนกล้วยสองท่อนนอนอยู่ตรงกลาง ข้างกองไฟ ส่วนผมก็นี่เลยสบายแน่นอน มีหลังคาแต่ไม่เอามันอึดอัดนะครับ ปิดมุ้งปุ๊บโอ้โหสบายเลยทีเดียว ในมุ้งในเปลมุ้งก็จะกว้างใหญ่แบบนี้ ถุงนอนก็อยู่บนหัว ไม่ร้อนเลยนะครับโอ้ยไม่ใช่ไม่หนาวเลยนะครับ ค่อนข้างจะร้อนเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จตอนนี้ยังร้อนเลย เดี๋ยวถ้าร้อนเดี๋ยวก็ต้องไปอาบใหม่นะครับจะได้แบบเย็นๆสดชื่น โอเคขอตัวนอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าตื่นอะไรค่อยมาถ่ายนะครับถ้าไม่ตื่นก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองนะครับตอนนี้ ปวดฉี่นะครับก็เลยตื่นมา โอ้บ่อน้ำใสวิ้งเลยเดี๋ยวไปดูว่ามี สัตว์น้ำมาอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ ว้าวมีกุ้งเต็มเลย มีกุ้งมาอาศัยเต็มไปหมด มันเป็นบ่อนะครับ พวกกุ้งอะไรก็จะมาอยู่กันเยอะ ที่นอนผมอย่างสบาย นี่ที่นอนมั่ว อยู่ในนี้เลย กองไฟดับไปแล้ว ดับ นี่ยง นอนนี่เซ้งนอนนี่ ไอ้นอนนี่ อ้าว พังทำไมไม่หลับไม่นอนล่ะเนี่ย
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนึกว่าใครนะ
อ๋อนึกว่าใครมาเนาะก็เลยตื่นมาดู <laughs> หลับดีไหมตรงนี้
โอ้หลับสบายเลย
สบายเลยเนาะ
นึกว่าใครมา
<laughs> ตกใจเนาะ <laughs> อยู่คนเดียวไกลๆตรงนี้ด้วย <laughs> โอเคไม่กวนละครับไปนอนต่อดีกว่า รอบนี้นะครับ เข้าถุงนอนแล้วอากาศเริ่มเย็นแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวมาก แล้วก็มุงหลังคาแล้วเรียบร้อยสบายหายห่วง ก็โอเคนะครับก็จะหลับยาวๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบๆตี 2แล้ว ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์อีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้วรวิทย์ยังไม่ตื่นนะครับ แอบมาจากกล้องวรวิทย์ นะครับ เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้ทุกคนดูนะครับ เนื่องจากว่าวรวิทย์น่าจะนอนดึกนะครับ ผมเข้านอนไวอยู่ ข้างในนี้อาจจะมืดๆนะครับ แต่ถ้ามองไปข้างบน คือสว่างแล้วนะครับ นี่เลยบรรยากาศเช้าๆ ตรงนี้ ควันไฟอะไรก็เริ่ม ขึ้นเยอะแล้ว จริงๆก่อไฟอย่างนี้อยู่ตรงข้างล่างนี้อาจจะดูเหมือนกับว่าควันไฟไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าอยู่ นอกหรือว่าบนเขามองลงมานะครับควันไฟออกขึ้นไปนี่เยอะ นะครับ และอีกอย่างก็คือ ต้องบอกว่านอน ในป่ากล้วยนี้ นะครับ ช่วงดึกๆนี่โอ้โห น้ำค้างลงหนักเหมือนกันนะครับ เสียงลงป๊อปแปะป๊อปแปะลงมากระทบไฟชิดแล้วก็ใบตองนะครับ เต็มเลยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามันจะเอียงอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาเคล็ดเลย ใส่หมอนนะมันก็แงนอย่างนี้อีกโอ้ มันจะต้องเลือกระหว่างจะเอาใส่หมอนหรือว่าจะเอาเอียงเนี้ย หมอไม่มีข้าวอ่ะจนยุทธเดี๋ยวเอากลับบ้านนะ หม้อใช้ทำได้ไหม
เห็นไหม
ต้มมาม่าแล้วมั้ง
อ๋อหม้อแล้วเหรอ
เขาก็ตื่นกันเป็นส่วนมากแล้วนะครับเหลือเซ้ง แล้วก็ เซ้งยังหลับอยู่สบายนะครับ ส่วนผังก็เพิ่งตื่นยงก็ไม่รู้ไปไหนละ ไม่รู้ว่านอนไม่สบายแล้วหนีกลับบ้านหรือยังไงนะครับ <laughs> ยังนะครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ โอ้โหโอ้โห โอ้ สดชื่น เช้านี้ก็หุงข้าวเพิ่มสักหน่อย เพราะว่าข้าวสารยังมี อันนี้ นี่จะต้มน้ำนะครับ ต้มทำอาหารเช้า นี่ก็ตื่นกันครบแล้วนะครับเซ้งก็ตื่นแล้ว
เสียงตื่นท้ายสุด
<laughs> เดี๋ยวจะหลับสบายแน่เลยทั้งคืนใช่ไหมเซ้ง
นอนเปลครั้งแรกก็นิ่มๆอย่างนี้แหละ
<laughs> สบายทั้งคืน
ถ้านอนพื้นเนี่ยตื่นแน่นอน
<laughs>
วันนี้ตื่นละ
จริงๆจอห์นยุทธเตรียมเพื่อที่จะให้ตัวเองสบายนะครับแต่ว่าโดนลูก
เสียสละให้ลุงไง
เสียสละลูก
แล้วนอนตรงนี้นะมันจะมีพวกแมลงมาเกาะตามนี้แล้วก็มันจะโอ้รำคาญไงก็เลยต้องตื่นทำให้เราตื่นอ่ะ
มีไอ้นางตานีมาไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
โรวิทตื่นไหมเมื่อคืน
ตื่น
ได้ยินตื่นอยู่นะ
ตื่นก่อนมั่วแป๊บเดียว เกือบตี 2ไฟดับหมดแล้วก็เลยขี้เกียจก่อ
<laughs>
นอนต่อเลย <laughs> ให้มั่วมาก่อเอง
สลับกันตื่น
<laughs> แล้วพังเมื่อวานเจอผีไหมนอนไกลๆตรงนู้น
ผีไม่เจอ
ผีไม่เจอเนาะผีไม่มา
โอ้แต่ฝันเห็นสาวเลย
โอ้ฝันเห็นสาวด้วย
โอ้ย
ว่าละเมอ
ไม่แน่เลย
ถึงว่าวรวิทย์ไปแล้วตื่นอย่างไววรวิทย์
กำลังฝันอยู่ นึกว่าสาวมาแล้วตื่นเลย
สะดุ้งเหมือนกันนะถ้าสาวมาจริงๆ <laughs> ได้วิ่งป่าลาบแน่
ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าสาวมาจะเอาไปอยู่ด้วยนี่น่ากลัวนะ
ได้วิ่งป่าลาบแน่ๆ
ตอนแรกจะทำยำปลากระป๋องแต่ไม่ทำละนะครับ ไม่ใช่ขี้เกียจเดี๋ยวคนเบื่อ ไม่ใช่เดี๋ยวละเบื่อแล้วนะครับเขาเบื่อตั้งนานละ <laughs> ก็เลยเอามาใส่บะหมี่กึ่งซะเลย
หมดนี่เลยเหรอ
หมดเลย มีแค่นี้
กินหมดกันไหมเนี่ย
โอ้ยไม่พอกินล็อก
แต่ละคน <laughs> ดูหน้าตาก็รู้
หน้านี่กึ่งบะหมี่เท่านั้นแหละ ไม่ใช่บะหมี่กึ่ง แต่ก่อนแน่ มันเจอเหรอ
อาหารเช้าพวกผม บะหมี่ปลากระป๋อง ข้าวที่เหลือแล้วก็ข้าวที่หุง แล้วก็ปลาแห้งปรุงรส
ลูกพี่มาชวนมาถ่ายคลิปไม่ใช่ลูกพี่เป็นลูกพี่นะเป็นลูกน้อง
ชวนมาช่วยงานซะหน่อย
มาทำข้าวให้กิน เป็นเพื่อนเวลานอนอย่างเดียวนอกนั้นลูกพี่จัดการหมด
เอ๊ะ ถ้วยหนึ่งหายไปไหนวันนี้
ถ้วยหาย
เอ๊ะครบแล้วมั้ง
จะใช้นี้ดีกว่าจะได้ระบายความร้อนได้ไว ก็กินอาหารเช้ากันเลยนะครับ ผมกินบนฝาหม้อเพื่อที่จะระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี
ส่วนผมเนี่ย ได้ข้าวเย็นเลยไม่ต้องเป่านะครับ แต่พันบอกว่าพันชอบเป่านะครับเมื่อกี้
เนี่ยข้าวเย็น
มา ทำไมเมื่อวานช้อนเล็ก เช้านี้ช้อนใหญ่วะ อย่าแลที่จุมันเล่นที่สาวเอาไปแล้วเนาะ
ถ่ายคลิป ไม่นอนใจจ้ะ
หนูมองวิตาเลย
อิ่มเลยโยง
เอาข้าวมาลอยน้ำ
ร้อน
เอามาลอยน้ำ
ที่หนูหอด้วยกูหนูนอนลงมา ตกปลาไม่นั่ง
หน้าหนาวพอดีด้วยงูนี่มาแช่น้ำแล้วมั้ง อาบน้ำกลางคืนเจอไอ้เหลือมอาบน้ำด้วย
แบ่งทีมกันไปตามหาฝาหม้อด้วย
โอเคนะครับพวกผมก็เก็บข้าวของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหลือฝาหม้อมั่วนะครับไม่รู้ว่าใครเอาแอบไปตีหรือไปทำอะไรที่ไหนนะครับมันหายไปแล้ว หรือว่ามีสัตว์มาคาบไปกินแล้วหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องช่วยกันหานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับถ้าใครมีลาวมาให้ผมด้วยนะครับผมขอลาแล้วไม่ใช่แล้วนะครับ ก็ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ต้องไปช่วยกันตามหาฝาหม้อที่หายไปก่อน